ขยายเวลาลดหย่อนภาษี สอง เท่า หนุนบริจาคด้านสาธารณสุข นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาว่า ครม.ได้อนุมัติร่างกฎหมายขยายระยะเวลามาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการบริจาคด้านสาธารณสุข โดยออกเป็นร่างพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ซึ่งสาระสำคัญเป็นการขยายระยะเวลายกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่บริจาคเงินหรือทรัพย์สินให้แก่หน่วยรับบริจาคด้านสาธารณสุขรวม สิบสาม แห่ง จากหน่วยรับบริจาคเดิม สิบ แห่งเป็นระยะเวลา สอง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยบริจาคผ่านระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากรมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง หน่วยรับบริจาคทั้ง สิบสาม แห่งประกอบไปด้วย หน่วยรับบริจาคเดิม สิบ แห่งได้แก่ สภากาชาดไทย มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ ศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิจุฬาภรณ์ มูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า มูลนิธิโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน มูลนิธิโรคมะเร็งโรงพยาบาลศิริราช มูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี มูลนิธิสมเด็จพระปิ่นเกล้า และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเติมหน่วยรับบริจาคใหม่ สาม แห่งได้แก่ มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มูลนิธิสนับสนุนสถาบันประสาทวิทยา และมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะ สอง การยกเว้นภาษีเงินได้แบ่งเป็นบุคคลธรรมดา ให้ยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินได้พึงประเมิน หลังจากหักค่าใช้จ่ายและหักลดหย่อนเป็นจำนวน สอง เท่าของจำนวนเงินที่บริจาค อีกแบบคือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลให้ยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินได้เป็นจำนวน สอง เท่าของรายจ่ายที่บริจาคไม่ว่าจะจ่ายเป็นเงินหรือทรัพย์สินค่ะ สาม บุคคลธรรมดาหรือบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลให้ยกเว้นภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรสแตมป์สำหรับเงินได้ที่ได้รับบริจาคการโอนทรัพย์สินหรือการขายสินค้าหรือสำหรับการกระทำตราสารอันเนื่องมาจากการบริจาคให้แก่หน่วยรับบริจาคทั้ง สิบสาม แห่ง มาตรการทางภาษีนี้จะทำให้ภาครัฐจัดเก็บภาษีลดลงประมาณปีละ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แต่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการเปิดโอกาสให้ประชาชนและภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบบริการด้านสาธารณสุขของประเทศค่ะ